ครับ
ครับครับ
ครับ
นะคะวันนี้มาอีเวนต์มันแบบ
ครับ
แบบมาทั้งทั้งคู่เลย
ครับ ครับผมก็ขอบคุณทางโรบินสันมากๆนะครับผมที่วันนี้เชิญmaxnatมางานวันนี้นะครับผมโรบินสันจัดใหญ่นะครับ
อ่า ครับผม แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินครับผม
ครับผมช็อปได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ครับผมที่สำคัญงานนี้มีจัดทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานไปหมดเลยครับผมก็
ใช ครับ
ฝากทุกคนติดตามแคมเปญนี้ได้เลยครับโรบินสันจัดใหญ่ครับ
ครับ ใช่
แฟนๆมาร่วมกิจกรรม
อืม
ครับ
เพียบเลย
ใช่ครับก็โอ้โหขอบคุณแฟนๆน่ารักมากๆครับผมก็
ใช่ครับ
มากันตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบเริ่มห้างเปิดเลยอย่างเงี้ยครับ
โหแบบ หรือแบบพอเรามาถึงก็คือแบบเจอทุกคนรออยู่ก็แบบโหยดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับทุกคนให้กำลังใจดีมากคอย cheer up เรื่อยๆเลยในงานนะครับผมแล้วก็
ใช่
enjoy มากครับสนุกมากครับ
เราสองคนได้ไปช็อปกันหรือยังคะ
ครับโอ้ยยังเดี๋ยวต้องได้ไปช็อปแน่นอนครับผมเพราะแคมเปญเพิ่งเปิดเมื่อวานเนอะแล้วเดี๋ยวเรามี
ค่ะ
แล้ว
โอกาสจะไปช็อปกันแน่นอนครับใช่
ส่วนลดเราก็เอามาแล้วด้วยครับผม
ใช่ครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะฝากฝากแฟนๆเผื่อใครเห็นแคมเปญนี้จะได้มากันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับผมถ้าอยากช้อปปิ้งนะครับผมนึกถึงโรบินสันนะครับผมโรบินสันจัดใหญ่แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินนะครับครับผมก็ใครที่อยากช็อปนะครับผมมาช็อปได้ที่โรบินสันเลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สามตุลาคมนี้นะครับผมส่วนลดเยอะมากครับ
ครับผม อืม ครับผม ครับ
ครับ
เอา
อืม
ครับ
พูดถึงล่าสุดนะคะที่พาพี่นัทไป
ครับ
happy birthday ไป
อ๋อ
อ๋อ
ไหนเอ่ย
ครับผมอ๋อวันนั้นเราก็ไป Happy Birthday เนอะแล้วที่เราลงคลิปวิดีโอไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ไปทานข้าวเนอะข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็ไป อ่าไปเที่ยวเล่นกันนะครับผมก็ตามภาษาย้อนวัยนิดนึงครับผมแบบว่าสมัยวัยรุ่นทำอะไรกันบ้างนะหมายถึงผมนะน้องนัทยังวัยรุ่นอยู่
ใช่ เออไม่แต่ไอพวกเหมือนเครื่องเกมต่างๆที่พี่แม็กพาไปแบบสมัยที่นัดเรียนอยู่มัธยมอย่างนี้นะก็มีโอกาสได้ไปครับผมก็
ครับ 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 ครับ
เหมือนเหมือนได้ไปเที่ยวกับพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่แม็กพาพาไปฉลองวันเกิดย้อนหลังนี่ครับ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับก็เป็นเดือนพิเศษนะครับผมก็เลยพาไปเพราะไม่ได้ไปด้วยกันก็สักระยะหนึ่งแล้วนะมีเวลาว่างก็เลยแบบไปด้วยกันอะไร
อืม ใช่ แบบ ใช่เพราะว่าเจอกันก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดทำงานเยอะกว่าครับ
ใช่ ครับ
เห็นว่าพาไปนั่งชิงช้าด้วยเหรอคะ
อ๋อครับผมก็ปิดที่ชิงช้าครับเพราะว่า
โอ้ย อืม
บรรยากาศดีครับแล้วก็แถวนั้นก็เราก็ปิดด้วยการไปกินมื้อดึกด้วยกันแถวนั้นด้วยครับผมก็เลยไปเลือกที่นั่นครับเพราะมีครบทุกอย่างเลยก็
ใช่ครับ แต่ก่อนขึ้นก่อนขึ้นแบบชิงช้านี่มีจะเสียวอยู่ครับเพราะว่าแบบค่อนข้างสูงมากๆเลยครับแต่แต่พอขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าน้องเขาขยับช้ามากครับก็ถ้าใครที่แบบลังเลหรือกลัวเหมือนนัดก็ไม่ต้องห่วงครับไปขึ้นได้ครับไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
โรแมนติกด้วย ครับ นี่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ วิวแม่น้ำสวยมากนะครับผมเอเชียที
ใช่
เราขึ้นแค่สองคนใช่ไหม
ครับก็ขึ้นไปครับผมแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอตรงนั้นด้วยถ่ายปิดของคลิปวิดีโอนะครับผมนะ
ค่ะเป็นเป็นเป็น
บนห้องชิงช้า
feel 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 แฟนปะคะหรือว่าไง
ครับ
เออ feel แฟนหรือเปล่า
เอ่ย
อ๋อเป็น feel เป็น feel คนที่อ่า คนที่เอ่อ
อยากใช้เวลาด้วยกัน
ใช้เวลาด้วยกันละกันครับผมแบบว่ารู้ใจกันเลยครับ
เออนัดถูกใจไหมคะ
ถูกใจไหมครับ
โอ้ยอยู่แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็น reaction ผมในคลิปครับก็
ครับ
วันนั้น happy มากๆเลยครับเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบ
ครับ
อ่า
แบบว่าพี่แม็กเขามีของขวัญมาให้ครับผมแล้วก็เป็นแบบของขวัญ
อ่า
handmade ด้วยอันเนี้ยเราแบบเราแบบ
ครับ
touch มากแบบแบบตอนที่เห็นคือแบบตกใจหมดเลยแบบไม่คิดว่าพี่แม็กเขาจะจะเตรียมมาให้เราแบบ
ครับ
จัดเต็มมากครับผม
ครับโอ้ถักเองกับมือเลยครับ
อุ้ยทำไปกับมือ
ใช่ใช่
ถักเองเลยครับ
เลย
นั่นก็คือ
ใช่เป็นอ๋อไม่ได้อยู่ในกระเป๋าครับใช่ไหมไม่ได้เอามา
ใช่แบบทุกคนน่าจะเห็นกันเป็น
อ๋อเป็นแบบที่ที่ห้อย
พวงกุญแจ แล้วก็
handmade ครับ
ฝั่งหนึ่งมีชื่อนัดเป็นตัวเอ็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบว่าเหมือนพระ
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้หรือพระอาทิตย์ก็ไม่รู้
ใช่ ใช่แล้วแต่จะตีความครับ
ครับผม
อ่ะทำทำไมเลือกให้แบบเนี้ยค่ะ
ครับเพราะว่าเอ่อรู้สึกว่า
อืม
อ่าอยากให้ที่ห้อยกระเป๋าครับเพราะว่าน้องนัทกับที่ค่ายครับหลายๆคนใช้กระเป๋าคล้ายๆกันครับเราชอบหยิบสลับกันฮะก็เลยเลือกพวงกุญแจนี้ทำให้ก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี้ยเป็นใบเนี้ยเป็นของน้องนัท
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนไปเกาหลีคือเหมือนเราจะซื้อกระเป๋าแบบเดียวกันมาหลายคนเลยครับเป็นแบบกระเป๋าสีดำใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนพี่แม่เขาก็ทำให้จะได้แยกของนัดออกมาได้ครับ
ครับ ใช่ครับหยิบสลับกันบ่อยมากครับก็เลยอันนี้แล้วกันทำอันนี้ให้ครับ
ก็คือถูกใจไปเลย
ค่ะ
ใช่
มากครับผม
แล้วดีใจมากครับที่น้องนัทชอบ
ก็
อันนี้อยากรู้จังเลยว่าใครวางแผนที่เราจะไป moment ต่างๆอย่างเงี้ยมี plan ไว้ไหมคะ
ครับน้องนัทบอกเขาเลยน้องนัทรู้ไหม
ครับผมน้องนัทรู้แค่ว่าตัวเองได้ไปเที่ยวครับผม
น้องนัทไม่รู้ ครับผมแม็กเป็นคน plan เองครับ ใช่ครับก็แม็กจะเป็นคนบอกว่าเออเดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะไปตรงนี้ต่อนะครับน้องนัทก็จะไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
เราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเราเขาใส่ใจเรามากไหมใน moment ต่างๆที่เขาทำให้
โอ้ยก็ รู้สึกรู้สึกครับผมก็รู้รู้สึกเหมือน รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วกันครับที่แบบว่ามีแบบพี่แม็กมาคอยเป็นแบบเหมือนคอยเป็นคู่หูคู่คิดแบบคอยแบบว่ามีเจอเหตุการณ์อะไรเราก็ลุยไปด้วยกันไงครับแล้วแบบเหมือนแล้วแบบพี่แม็กเขาก็ยังใส่ใจเราอีกด้วยมันก็เหมือนมันก็ยิ่งมันก็มีความสุขครับมันก็แบบโชคดีของเราด้วยที่เราได้เจอแบบ คนดีๆข้างๆกายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าลอยแล้วครับ
อ่า
ค่ะแฟนแฟนคลับก็แบบแชร์
ลอยแล้วครับ <laughs> ครับ
moment เยอะเหมือนกันก็ฟินกันไปตามๆกันได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อ๋ออ่านครับเป็นคนที่maxnat เป็นคนที่คอยดู
อืม
feedback ตลอดครับผมดูคอมเมนต์ของแฟนๆตลอดว่าเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลอดครับผม อืม
อ่า
ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีครับแฟนๆชอบแล้วก็
ใช่ครับเหมือน
แบบน่ารักดีแบบทำอะไรร่วมกันนานๆทีจะได้เห็นน้องนัทแม็กไปเที่ยวไหนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบ
เหมือนเขาได้เห็นเราในมุมที่แบบ
ใช่
เป็นมุมแบบเล่นๆไม่ได้อยู่ในมุมทำงานเลยครับก็คิดว่าแฟนๆน่าจะ
ครับ
happy ที่ได้เห็นเราในมุมนั้นครับ อืม
ค่ะพอพอพออยู่ด้วยกันแล้วส่วนมากจะพาไปทำอาหารนู่นนี่นั่นแล้วล่าสุดเห็นว่าจะพาไปดูทำกิมจิเหรอ
อ๋อ
มีปล่อยคลิปวันนี้เลยครับผมใช่
ครับผมโปรโมทเลยแล้วกันครับวันนี้เป็น คลิปวิดีโอครับเป็นเหมือน vlog สั้นๆเนอะทำซุปกิมจิร่วมกันครับเพราะว่าเคย่
ครับ ใช
น้องนัทอยากทานมานานมากแล้วครับซุปกิมจิเพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นเมนูที่ที่บ้านแม็กทำกินกันบ่อยมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำร่วมกัน
ใช่ อืมเพราะนัทได้เห็นมาจาก
อ่า
story พี่แม็กเขาแล้วคือเห็นมาเป็นหลายหลายเดือนแล้วครับแล้วก็อยากกินมาตั้งนานแล้วแล้วคือนัทกินเคยกินซุปกิมจินะครับแต่ที่อยากกินคือ
ครับ ใช่ ครับ
เพราะว่ามันเป็นสูตรคุณแม่พี่แม็กอะไรเงี้ยครับแล้วมันอร่อยกว่าที่อื่นเป็นพิเศษก็เลยขอให้พี่แม็กเขาแบบทำให้น้องนัทหน่อยแบบสูตรนี้
ครับ แม็กก็ทำครั้งแรกเหมือนกันฮะแต่ว่าเอาสูตรมาจากที่บ้านครับ
ใช่
แต่ว่ามีชื่อสูสูตรคู่จิ้นอะไรเงี้ยป่ะ
เออ
อ่าสูตรบอกเลยครับสูตรสูตรอะไร
คะ สูตรบ้านแม็กอะไรเงี้ย
ซุปกิมจิคุณแม่แล้วกันครับกิมจิของคุณแม่แม็กครับผม
แต่แต่จะออกมาเหมือนรสชาติมือแม่ไหมก็เดี๋ยวต้องดูในคลิปเลยครับผมสองทุ่มวันนี้ครับ
ลองติดตามในคลิปครับ ครับ
อันนี้ feel แบบว่า we are family เหรอคะแบบทำครัวกันเลย
เออ
อ๋อ feel feel นั้นครับแบบว่าทำอาหารร่วมกันครับเพราะว่าอยากทานมานานแล้วก็เลย
ใช
วันนี้แหละทำให้เพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่อัด
่
reaction ของดื้อเฮีย อี พี สองพอดีครับก็เลย
อ่า
อืม
ระหว่างรอแบบหลายชั่วโมงก็เลยเออ
กิจกรรมสักหน่อย
ใช่ครับเพราะวัตถุดิบข้างใกล้ๆที่ไอ้นี่ที่ออฟฟิศนะครับก็จะมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วครับก็เลยเออทำข้าวกินกันแล้วกัน
อืม ใช่ ใช่ครับก็ไปเดินช็อปด้วยกันแล้วก็แบบเลือกมาทำด้วยกันเลยครับผม
แต่ว่าความความสัมพันธ์เราคือมันไม่
เป็น
ครับ
ไม่ใช่แค่ในซีรีส์เนาะคือเราสนิทกันจริง
อืม
ใช่ครับสนิทกันจริงครับโหอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับผมสนิทกันครับแบบ
เราเป็นคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในดูมันดินะตอนนี้ครับผม
เรียกว่ารู้ใจได้เลย ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
น้องน้องนัทเรื่องเรื่องชื่อนิดนึงหลายคนจะแบบว่าเอ๊ะนัทหรือโนตอะไร
ครับ ครับ
โน้ต
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันมันมันแก้เคล็ดหรือเปล่าลูกหรือไง
มันเหมือนคือจริงๆอ่ะก็คืออ่านว่านัดเลยครับผมแต่
ค่ะ
แต่ว่าที่ไม่มีแม่หันอากาศอะเพราะคือคุณแม่บอกนัดไว้นะครับเขาบอกว่าคือถ้ามีอ่ะมันจะมันเหมือนจะทำให้ดวงนัดแบบไม่ค่อยดีในบางเรื่องอะไรครับเหมือน
อ่า
ครับ
ไม่ได้เสริมดวงชะตานะเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะไม่มีแม่หันอากาศดีกว่าครับผม
ไปเคล็ด
แต่อ่านว่านัด
ครับ
ซึ่งพี่สาวผมอ่ะชื่อนดนะครับแล้วสะกดเหมือนนัดเป๊ะเลยอ่ะแบบนอนเนนถอฐาน
เออ
ซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบความ ความ unique ของบ้านเราแล้วกัน
หมู่
<laughs> เป็นความพิเศษแบบเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชีของพวกผม
ค่ะแล้วพอเปลี่ยนแล้วมันมันปังขึ้นไหมเอ่ยมันแบบดีขึ้นไหม
ครับ อุ้ยก็ ก็โหอันนี้ก็แบบไม่ได้รู้สึกกับตัวเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ชื่อณัฐสิทธิ์มาเนี่ยครับก็เหมือนจะเจอแต่ผู้คนดีๆเข้ามาแล้วก็แบบได้รักได้รับแต่ความรักดีๆที่อบอุ่นครับผมก็รู้สึกว่าคิดถูกเหมือนกันครับที่ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดเลยครับผมได้ครับ
อ่ะเห็นล่าสุดว่ามี
ครับ
ร้องเพลงของซีรีส์ด้วย
อ๋อใช่ใช่
อ๋อใช่ครับผมก็ปล่อยไปแล้วด้วยครับกับ
ดื้อ
เอ็ม วี โอ เอส ที เพลงแรกของ Naughty Babe ของเรานะครับผมกับเพลงดื้อก็อยากจะชวนทุกคนไปดูกันนะครับเพราะว่าในเพลงคือดื้อมากที่สำคัญมันมีท่าเต้นด้วยครับแล้วก็มี challenge ให้ทุกคนไปเต้นตามกันครับดื้อ challenge ครับผมก็ทุกคนน่าจะเห็นหลายๆคนในค่ายหรือแบบพี่ๆหลายๆคนก็เต้นเพลงเราแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดื้อก็อยากลองเอ้ยอยากจะชวนทุกคนมาดื้อกันนะครับ
ครับ
ครับ
อย่ามาดื้อกันเยอะๆครับผม
อ่าขอบคุณค่
โอเค
ครับ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณ
จะให้โชว์ท่าเต้นกับ
ขอบคุณครับ
เออ
เขินเออเออ
เนาะ
ได้ครับ
โชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้มะนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผม
แต่ว่าทำ
ได้
insert ตรงนี้ไหมอ่ะ
เนี่ยจะเต้นไหม
ได้ครับ
มันจะได้เห็นทั้งเออข้างบนไหมจะได้
ข้างบนไหมคะ ข้างบนไหมคะ
แต่ว่าก่อนก่อนจากขอฝากซีรีส์นิดนึง
เห็น
ได้
อ๋อเออใช่
ได้ไหมครับ
ได้ได้
ใช่
ครับผมขอฝากนะครับผมซีรีส์นะครับดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับผมวัน
ลืมลืม
ครับ
เสาร์นี้ อี พี สามแล้วนะครับผม
อืม
on air ทุกวันเสาร์นะครับผมสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวันนะครับผมดูย้อนหลังนะครับทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งแล้วก็แบบ uncut version นะครับผมทางไอชีห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับบอกเลยว่า uncut อาทิตย์นี้ เรียกได้ว่าไม่สามารถ on air ได้ทางช่องวันแล้วก็ในช่อง YouTube ครับ อยากให้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเนื้อเรื่องกำลังแบบสนุกเลยครับผม
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็คิดว่าแบบใน อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง มันขมมามากแล้วก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวรับความหวาน อีพีสาม
ครับ
มากขึ้นครับเพราะว่า
ใช่ครับ
spoil นิดนึงแล้วกันครับก็หลังจากที่คือตอนนี้เฮียอี้ความจำเสื่อมใช่ไหมแต่ความจำเขากลับมาแล้วแต่คนเดียวอ่ะยังนึกว่าเขาความจำเสื่อมอยู่
ครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวเฮียเขาอะแล้วพอเฮียเขาจะความจำเสื่อมอ่ะเขาจะใช้ไม้ไหนมาทำให้เราหวั่นไหวอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อยากให้รอติดตามครับผม
ได้ครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
อี พี สองแล้วเนาะ
อี พี สามนะครับ
สาม อี พีสาม
สาม
ใช่ขอบคุณนะครับฝากด้วยครับ
โอเคครับโชว์เต้นนิดนึงครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนู
อ๋อ
เดี๋ยวหนูยืนนิ่งๆ insert แล้วก็แบบโชว์เต้นไปเลยทีเดียวก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ถ้าฉันจำเป็นต้องดีกับใคร ขอให้เป็นเธอดีกับเธอได้ไหม สำหรับเด็ก จะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปเอาแสงเพลงเอาเองทุกคน
ดังๆนะ